SMOSLOCKSHOP.
ร้านดีดีต้องมีบริการเติม Robux และบริการ gift ของต่างๆ บริการเติมเกมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire Valorant PUBG Mobile Apex Mobile แล้วก็ Genshin และมีบริการขาย ID เกมต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy All Star เป็นต้นไป และยังมี gift ของอีกต่างหาก เช่น Anime Dimension Anime Fighter All Star Tower Defense เป็นต้นไป ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อ ID บวกพาร์หรือว่าเกมอื่นๆ หรือว่าเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถมาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Box X Box Lock Shop ได้เลยครับผม ไปกัน
นั่นคือแพ้ฉัน ฉันคือนักยมทูตคิริโตะคุง ดาบสมุไรฟันวิญญาณ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเอ้ย
เกลือเพียง10 ครั้ง ถึงก้าวสักทีไหน
ไหนไหน
ร้องเพลงเพลงนี้
อะไรดีวะ
มากลงยังไง
ตัวเดิมอ่ะเดิมกัน
ให้แทนหัวใจ โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนตอนนั้นเลยโด เหมือนตอนนั้นไงโด ตอนนั้นโด
โห
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตอนนั้นพี่มากดเริ่มดันใหม่ก่อน
ขี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ลืม
กัดไปเลยอีก45จิ๊กซอ
มันไม่ได้โลกโดมันไม่ได้เอ้ยโดนไหมหรือโด
โอ้ยเฮียโดนยิงกลับตายเลยกู
โด โด
เกลือเกลือ
โด
โอ้
โดไม่เกลือไม่เกลือเออเกลือ
พี่ไม่เหลือเลยไม่เหลือ
โดโดพี่ โดมันเปลี่ยนทางนี่ไงเหี้ยหนักกว่าเดิมอีก
มันไม่ได้เหี้ยเลยอ่ะเหี้ยเหลือ4จิ๊กซออีกแล้วแม่ง
เอาง่ายสรุปง่ายๆนะเปลี่ยนดาบไม่เปลี่ยนไม่มีค่าเท่ากัน เปลี่ยนร่างไอ้
ถ้าเอ้ยสุ่มได้อีก
เฮ้ยแล้วมันเอาอีกแล้วไงและไปอีกดอกหนึ่งไงปุ๊บและดาบมาเป็นดาบเรียบร้อยโดมึงเกลือละมึงเกลือละไม่เกลือละไม่เกลือละโดจบละจบละ
นี่ เฮ้ยมันเปลี่ยนว่ะเป็นบังไคอ้าว
นาน นาน
สุ่มได้อีก2ครั้งไป
เฮ้ยเดี๋ยวนี้สองครั้งแล้วโดฝืนต่อแล้วมันเปลี่ยนดาบมันเปลี่ยนดาบไง
เหี้ยอีโตอีกแล้วอีโตอีกแล้ว เฮ้ยมันแปลงร่างอู้
แล้วมันเปลี่ยน เฮ้ยมันแปลงร่างโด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 
เกลือ
คุย
โอ้
โอเคครับผมไปกัน
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย สุ่มเถอะ
ไหนอ่ะ
ตัวล่างเอาอุจิโอล่า
เออตูล่าง เอาจิวยายา
พี่กดตู้ลังไว้อยู่แล้ว
ไปเลย
สุ่มเลย
ไป
ตูม
สุ่มเลย
เลย
ตูม
สุ่มเลยสุ่มเลยไป
ตูม
โอ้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 
นั่นคือแพ้ฉันฉันคือนักยมทูตคิริโตะคุง
โอ้
ดาบสมุไรฟันวิญญาณ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเอ้ย
เฮ้ยนี่ไงอุจิโอล่า
นี่ไง มึงดูไว้ว่าพี่มากระดวง
ดู
โกโจไปอีกคนนึงไปโกโจ
กดไป
สุ่มไปอีกรอบหนึ่งนี่ไงดาบฟัน
โอ้
วิญญาณคิริ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปหนึ่งสองคิริโตะคุงไป
อะไร โมลี่ โอ้ไอ้เหี้ยขี้หมดเลย
แต่ว่ามึงน่าจะเกลือกว่าพวกกูเยอะเลย
อย่ารอด
เออใช่ใช่
ออกมาปุ๊บปุ๊บ
กูได้แอลมาอีกตอนเป็นตัวจับ
จัดไปเลย 10 ตัว
เกลือหนึ่ง
เฮ้ยไอเซนว่ะเฮ้ยของดีแล้วได้
เจอไอเซนซะด้วยเจอไอเซนซะด้วย
เกลือ
เกลือ
LR LR ด้วย LR LR
ปับปับปับ
เนี่ยมา
เว้
L R L
ย
LR LR
R
LR
ไอ้เหี้ย
L R
ด้วย
LR ด้วย LR
ไอ้สัตว์ โอ้ย
L R ด้วย L R
ไอ้เหี้ย
จริงด้วยว่ะไม่เหยียดโอ้ยเอาจริงด้วยว่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูขำไม่บอล
LR
เออ
เลยเนี่ย L R
LR LR
เฮ้ย
เกลือนี่เกลือนี่
เฮ้ย
กูโดนยิงกลับ
เกลือ
SR SR SR
เฉยเลย
กูยังชอบบอลเลย L R เฮ้ย
อ้าวค้างเหรอ
เอ้ยพี่ภูตอนไอเซนขึ้นมาผมได้ LR เลยนะเว้ยพี่
L R L R
อุ้ยเอาว่ะ
เกลือ
เฮ้ย
เป็นฝ่ายตอบโต้
ได้อยู่แล้วไม่ได้
UR อันนี้เดาว่า UR
เกลือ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 
เว้ย
แต่ได้ SR ว่ะ
ไม่จริง
สุ่มแบโดรอบสุดท้าย
โดไม่จริง
ไม่จริง
เกลือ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 
ไม่จริง
โอ้โห เกลือของเกลือเลยอันเนี้ยอะ
LR ต้องมาแล้ว LR
เกลือ
เกลือของเกลือ
R หนึ่งให้ L R มา
โอ้โหจีนอต
R
UR จีนอต
จีนอตว่ะ
ไม่ดี ไม่ดี
เกลือไง
ไม่ดีไม่ดี
เกลืออีกแล้วอะโดเกลืออีกแล้ว
เกลือไง เกลือไง
ไม่น่าเลย